ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีเขียน โปรแกรมเกม Random นะครับ ครับอันดับแรกมาเปิดโปรแกรม Visual Studio 2010 ก่อนนะครับ ช้านิดนึงนะครับ ครับจากนั้น New Project นะครับ ครับ โดยภาษาที่ใช้นะครับเราจะเป็นC# นะครับ คลิกที่ Windows Form Application ครับ เมื่อเราตกลงแล้วนะครับจะได้เป็นฟอร์มเปล่าอย่างนี้มานะครับ จากนั้นเราทำการนำพวก control ต่างๆก็มาวางบนฟอร์มนะครับ ส่วนผมจะขอเอาโปรแกรมของผมแล้วกันนะครับที่ผมเขียนเสร็จแล้วนะครับเพราะว่า ใช้เวลาคีย์ค่อนข้างนานนะครับ
ใช่ไหม
ครับนี่นะครับผม ในฟอร์มผมก็จะมี นี่นะครับ แท็บนะครับ2แท็บ มี button นะครับ button สุ่ม button start มี label นะครับแล้วก็มี picture box นะครับ ครับ ที่สำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ มี binding source นะครับเห็นไหมครับข้างล่างนี่ครับ อันนี้คือผม คลิกจาก นี่ครับมาไว้บนฟอร์มนะครับแล้วมันก็จะได้แบบนี้นะครับ ตามด้านล่างเลยนะครับ ครับมาดู source code กันดีกว่านะครับ มาดูที่ start ก่อนเลย ครับนี่ครับ start ครับสำหรับstart นะครับผมกำหนดให้นี่นะครับ ขณะเวลาเราเปิดฟอร์มนะครับฟอร์มฟอร์ม นะครับผมกำหนดให้ group box นะครับ ไปเป็น false ไปเป็น false นะครับ เพราะว่า ต้องกด ที่ปุ่ม start ก่อนถึงจะเริ่มเล่นเกมได้นะครับจะเห็นนะครับเป็น false เป็น false นะครับเมื่อทำการกด button 2 2บรรทัด2นี่ครับ เห็นได้ว่าบรรทัด1นะครับจะกลายเป็น true นะครับก็คือถูก ใช้งานนะครับ ครับ อันดับแรกนะครับนี่ผมประกาศ ตัวแปร3ตัวแปรนั่นคือ score แล้วก็ money นะครับเท่ากับ30แล้วก็ money over นะครับเท่ากับ0ครับเป็นชนิด integer นะครับ ครับส่วนบรรทัด1นะครับอันนี้จะเป็นปุ่ม สุ่มนะครับ ผมทำการประกาศให้มันเป็นชนิด random นะครับชื่อว่า rand แล้วก็ money rand นะครับก็คือสุ่มเงินนะครับ จากนั้นผมประกาศ num แล้วก็ money a money la นะครับแล้วก็ b เท่ากับ5นะครับเป็นชนิด integer นะครับ นี่ครับก็ดู source code ประกอบนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ลองคีย์กันดูนะครับ ครับเราจะมาลอง รันโค้ดดูนะครับ ครับดังที่ผมบอกนะครับเมื่อเปิดฟอร์มมานะครับ button ฝั่งสุ่มนะครับจะไม่สามารถกดได้นะครับเพราะว่าเรากำหนดให้เป็น false อยู่นะครับ ครับเราต้องกด start ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้สามารถใช้ ปุ่มนี้ได้นะครับ ครับ เห็นไหมครับจะกลายเป็นปุ่มสีเขียวแล้ว คือสามารถใช้ได้นะครับ จากนั้นทำการสุ่มปั๊บ สุ่มนะครับ จะเห็นได้ว่าเงินเราก็จะลด ทีละบาทนะครับก็คือกดครั้งหนึ่งลดครั้งหนึ่งนะครับ ครับ คู่นะครับ นะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อ เห็นไหมครับ โทษทีนะครับเมาส์ผมมันรวน นี่ครับถ้า เลขที่เราสุ่มนะครับมันตรงกับ เลขที่เราได้ทำการกำหนดไว้มันก็จะขึ้นคำว่า คุณได้รับ1แต้มก็คือคุณโชคดีนะครับ แล้วแต้มของคุณก็จะเพิ่ม1นะครับแล้วเงินก็จะเพิ่มเช่นกันนะครับ เห็นไหมครับเป็น28แล้วครับเงินนี่จะสุ่มนะครับว่า1ถึง1บาทถึงเท่าไหร่แป๊บนึงนะครับ1บาทถึง7บาทนะครับนี่ครับบรรทัดนี้นะครับ นี่ครับ ก็คลิกไปครับ ผมขอเร็วนิดนึงนะครับ ครับ เมื่อเงินเท่ากับ0นะครับ ก็จะบอก แต้มของคุณที่คุณเล่นนะครับ นี้แต้มผมได้11นะครับ งั้นกดตกลงครับ เราจะดูสกอร์นะครับ สกอร์ที่เราได้บันทึกไว้นะครับ มันจะบันทึกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มาดูที่หน้านี้ครับ ส่วน 5 กับ 3 นี่ ผมเล่นค้างไว้นะครับ ครับ จะเห็นได้ว่าที่ผมใช้ BindingSource เพราะว่ามันสามารถเชื่อมกับ Microsoft Access นะครับ ก็คือฐานข้อมูลชีตหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถเชื่อมกันได้นะครับ ครับ จะให้ดู source code อีกทีหนึ่งนะครับ ช้าๆนะครับ ครับ ก็สำหรับ ส่วนพื้นหลังสีฟ้านี่ผมใส่เป็น background หรือรูปภาพนะครับ ก็ตกแต่งให้สวยงามตามสไตล์ของเราได้นะ นี่ก็เป็น Picture Box ธรรมดานะครับ Score BindingSource อ้าวให้ดูนิดนึงนะครับ สำหรับในส่วนของการลิงก์ เชื่อม Access นะครับ เมาส์ผมก็ไม่ค่อยดี อ๋อ นี่ครับ จะเห็น Text Box 1 นะครับ ที่ผมซ่อนเอาไว้นะครับ เพื่อใช้สำหรับ เชื่อม Access นะครับ นี่ครับ จะเห็นไหมครับ นี่ครับ จะมีให้เลือกนะครับ สกอร์นั่นคือ ชื่อที่อยู่ใน Access นะครับผมทำการเชื่อมระหว่าง Text Box กับ สกอร์นี้ไว้นะครับ ผมจะให้ดูอีกทีอย่างชัดๆนะครับ สักครู่นะครับ กด start ครับ เห็นไหมครับ เมื่อแต้มเพิ่ม1 text box ก็จะเพิ่ม1ด้วยนะครับ ก็คือ text box นี้จะส่ง เก็บค่าของแต้มไว้นะครับ จะใส่ในตัวแปรนะครับ แล้วก็ส่งไปที่ access อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อบันทึกเป็นสกอร์อีกทีหนึ่ง นะครับ เห็นไหมเลข5ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ครับผมก็ขอขอบคุณที่รับฟังและรับชมนะครับ มากครับ